3 ขั้นตอนในการเป็นวิทยากรหรือว่าการถ่ายทอดเรื่องที่เราอยากจะเล่าให้คนอื่นฟังนะมีอะไรบ้าง ซึ่งสามารถใช้ได้ตั้งแต่สเกลเล็กๆนะฮะในห้องประชุมมีคนฟัง 10 คน ไปจนถึงระดับคนฟังเป็นพันๆคนก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันนี่แหละ สิ่งหนึ่งที่ผมถูกถามบ่อยๆคือว่าถ้าเราไม่รู้คำตอบควรจะพูดยังไงให้ดู professional สำหรับผมเวลาไม่รู้ผมก็ตอบว่าไม่รู้ <laughs> จริงๆผมก็จะบอกแบบนี้ แต่ว่า
Mission to the Moon Podcast brought to you by.
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไป หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @Mission to the Moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้อยากจะมา ชวนคุยเรื่องของการเตรียมตัวเป็นวิทยากรนะฮะซึ่ง ก็เป็นหัวข้อที่ผมก็ไม่เคยมาได้คุยเบื้องหลังเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะคุยแต่เบื้องหน้าใช่ไหมฮะ อย่างที่ทุกท่านทราบหรือไม่ทราบก็ไม่รู้นะฮะผมเนี่ยได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรในองค์กรบ่อยๆ อยู่ต่างๆ บ่อยมากนะฮะบ่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนอะไรแบบนี้นะฮะเดือนที่พีคสุดๆเลยเนี่ยเคยมีงานถึงแบบ20กว่างานก็มีนะฮะคือแบบบางวันวิ่งไป3ที่อะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์คือไปตลอดเสาร์อาทิตย์เนี่ยปกติผมบรรยายตลอดอยู่แล้วนะฮะ ก็นอกจากจะเป็นวิทยากรแล้วเนี่ยนะฮะหลังๆเนี่ยก็จะมีหลายองค์กร เริ่ม request ขอ workshop ด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีฟังอย่างเดียวมันอาจจะ คืออยากลงมือทำด้วยนะฮะอยากลงมือทำด้วยซึ่งหัวข้อที่ผมไปบรรยายส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของ มันจะมีเรื่อง branding นะ อันหนึ่ง นะฮะเรื่องของ mindset การทำงานเรื่องของ people skill การบริหารทีมนะครับ management นะฮะแล้วก็พวกแบบอารมณ์ประมาณ culture อะไรแบบนี้นะฮะ จริงๆอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สนุกนะผมว่าเราก็ต้องบอกว่า เป็นอาชีพที่แบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะเวลาเราไปแล้วคนตั้งใจฟังอะมันเหมือนได้รับพลัง นะฮะ แล้วเนื่องจากว่าโจทย์แต่ละครั้งของแต่ละที่ที่เราไปเนี่ยนะฮะก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเตรียมความพร้อมเสมอก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้เรามีความรู้มากขึ้นด้วยนะครับผมเองก็ ใช้ทั้งสิ่งที่อ่านมาเอามาทำที่อ่านมาทำพอดแคสต์เนี่ยบางทีก็ไปใช้บรรยายด้วยหรือกลับกันก็คือสิ่งที่ผมเตรียมมาบรรยายบางทีก็เอามาผสมกันทำพอดแคสต์ด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ทำให้เรา เติบโตมากขึ้น นะฮะเป็นการพัฒนา skill มากขึ้น วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ทำงานให้กับใครที่อยากจะ เรียกว่าเป็นวิทยากรนะฮะ เป็น เริ่มเป็นวิทยากรหรือว่ากำลังพัฒนา เส้นทางนี้อยู่นะครับซึ่งก็สามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักแต่ว่ามันทำได้มันทำได้มันทำได้มันทำอาชีพหลักได้เลยนะฮะ แล้วก็ เราก็เลยจะมาชวนคุยว่าเวลาจะขึ้นพูดในเวทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่เนี่ยนะฮะบางทีมีกลุ่มเล็กๆเนี่ยผมเคยไปบรรยายให้คนน้อยที่สุดเนี่ย ประมาณ10กว่าคนเองนะเป็นแบบ exclusive มากเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยแล้วก็ เป็นกลุ่มเล็กมากเป็นดินเนอร์อย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยากฟังผมพูดผมก็ไปบรรยายให้นะฮะ หรือแม้แต่กระทั่งการเป็นวิทยากรให้กับคนภายในองค์กรเช่นเพื่อนร่วมงานแบบนี้ก็ช่วยเช่นกันนะครับ พูดถึงตรงนี้ก่อนจะไปต่อนะฮะMission to the Moon Podcast ของเราเนี่ยเดินทางมาถึงประมาณตอนที่ 1,860 กว่าๆแล้วเนี่ยอีกประมาณ100กว่าตอนก็คือไม่กี่เดือนเนี่ยนะฮะก็จะครบ 2,000 episode แล้วก็เลย นะถ้าเกิดว่าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนักเนี่ยนะครับอยากได้ไอเดียว่า 2,000 episode เนี่ย ทุกท่านอยากจะเห็นเราจัดอะไรอยากจะจัดเป็นลักษณะ โชว์ fan meet เป็นดินเนอร์ private อะไรอย่างนี้เนี่ยลองเสนอกันมาหน่อยนะฮะเดี๋ยวทีมงานจะไปเก็บข้อมูลมาบ้างนะครับ3ขั้นตอนในการเป็นวิทยากรหรือว่าการ ถ่ายทอดเรื่องที่เราอยากจะ เล่าให้คนอื่นฟังนะมีอะไรบ้างซึ่งสามารถใช้ได้ตั้งแต่สเกลเล็กๆนะฮะในห้องประชุมมีคนฟัง10คน ไปจนถึงระดับคนฟังเป็นพันๆคนก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันนี่แหละนะครับขั้นตอนแรกแน่นอนฮะการเตรียมตัวและการเตรียมเนื้อหานะครับเตรียมตัวกับเนื้อหานี่ไม่เหมือนกันนะฮะเตรียมตัวกับเนื้อหานี่ไม่เหมือนกันนะครับเอาเรื่องเตรียมเนื้อหาก่อน ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญและต้องใช้เวลาเยอะนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะฮะ ถ้าเราไปพูดให้คนอื่นเช่นไปพูดให้องค์กรอื่นฟังเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก่อนเลยก็คือว่าโจทย์ของเขาคืออะไร เช่น2บริษัท merge กันนะครับ culture ไม่เหมือนกันทำยังไงให้ทำงานด้วยกันได้อย่างนี้เป็นลักษณะโจทย์ประเภทหนึ่งนะครับหรือเขามีคนหลากหลาย generation มากเลยทำงานด้วยกันไม่ค่อยได้นะฮะทำงานก็จะตีกันอย่างเงี้ยทำยังไงจะทำงานด้วยกันได้ลักษณะของโจทย์จะเป็นแบบนี้หรือเขาต้องการจะ rebrand product อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะนี่คือโจทย์ก็ต้องเคลียร์ชัดเจนนะฮะว่าโอเค อยากฟังเรื่องอะไร นะครับแล้วเราก็อาจจะมี checklist ก็ได้นะฮะคือผมก็จะมี checklist บอกว่าโอเค อันเนี้ยเป็นมาตรฐานที่เรื่องที่ผมพูดอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่า มันตรงกับที่ทาง องค์กรต้องการอยู่นะก็ใช้นี่เลยก็ได้นะครับเพื่อประหยัดเวลาในการเตรียมตัวหรือถ้าเกิดจะหาอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงก็ได้นะครับและสิ่งที่ผมจะต้องถามเสมอเลยเนี่ยนะฮะกลุ่มผู้ฟังเป็นใคร นะครับถ้าหลากหลายก็ต้องบอกว่าขอ primary target ว่าคุณอยากจะให้ใครได้ message มากที่สุดนะครับตำแหน่งอะไรบ้างทำงานมาแล้วกี่ปีประมาณนี้นะครับประสบการณ์การทำงานเป็นอะไรนะครับมีจำนวนผู้ฟังกี่คนลักษณะของฮอเป็นยังไงนะครับ ระยะเวลาของการบรรยายเป็นยังไงบ้างมันมีตั้งแต่20นาทีไปจนถึง3ชั่วโมงผมเคยบรรยายนานที่สุด4ชั่วโมงครึ่ง นะครับเป้าหมายของการบรรยายเนี่ยคืออะไรไอกิจกรรมนี้มันจัดขึ้นมาเพื่ออะไรนะฮะ Pain point ขององค์กร ถ้ามี คืออะไร อะไรคือสิ่งที่เขาอยากได้หลังจากที่การพูดวันนี้จบลง นะครับลักษณะการบรรยายเป็น onsite หรือออนไลน์อันนี้สำคัญมากเพราะว่าออนไลน์กับ onsite เนี่ย มันความยากมันต่างกันเยอะนะฮะแต่ผมอันนี้ผมพูดทั่วๆไปนะฮะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ย onsite เถอะดีกว่าเยอะ มันดีกับทั้งคนฟังคนพูดอะดีกว่าหมดเลยนะฮะ ผู้ฟังเนี่ยต้องนั่งอย่างเดียวต้องนั่งฟังอย่างเดียวหรือว่าสามารถร่วมกิจกรรมได้ด้วยร่วมกิจกรรมอาจจะเป็นตั้งแต่กิจกรรมเล็กๆเช่นเล่น Kahoot ตอบนู่นนี่หรือทำเวิร์กช็อปเลยก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือความรู้พื้นฐานในเรื่องที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นอย่างเช่นสมมุติผมไปพูดเรื่อง marketing อย่างเงี้ยนะ มันก็มี marketing อะ basic จนกระทั่งลงไปลึกเลยไปพูดกันเรื่องแบบเอา Data มาทำยังไงเลยนะก็อัดหรือจะเอายังไงก็ได้ขอเลเวลหน่อยนะฮะความยากความง่ายมีข้อควรระวังไหมที่พูดไม่ได้นะฮะบางที่เขา sensitive มากนะเรื่องพวกนี้นะฮะคือพูดบางเรื่องห้ามพูดเลยนะฮะบางเรื่องห้ามพูดเลยเช่นแบบเล่นมุกการเมืองโจ๊กก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้นนะเขาก็จะบอกมานะครับส่วนไอ้เรื่องไม่พูดถึงคู่แข่งเขาอันนี้มันเป็นมารยาทอยู่แล้วนั้นต้องรู้อยู่แล้วนะครับการที่เรารู้เป้าหมายและเงื่อนไขชัดเจนเนี่ยก็จะทำให้สิ่งที่เราเตรียมตัวไปเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้ฟังจริงๆเขาก็จะได้คุ้มค่าไงเพราะว่า เขาต้องสละเวลาทำงานมานั่งฟังเรานะฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ยิ่งแล้วใหญ่เลยเขาสละวันหยุดเพื่อมานั่งฟังเราก็อยากให้ผู้ฟังเนี่ยได้สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ นอกจากการวางเป้าหมายของการบรรยายชัดเจนแล้วเนี่ยการวางเนื้อหาก็สำคัญนะฮะคือ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับคือ เวลาผมทำสไลด์เนี่ยนะฮะ สไลด์ผมจะมีตัวอักษรน้อยมากคือพยายามให้มีน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยผม ไม่ใช่ท่องดิ คือทำความเข้าใจไปในหัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสไลด์มันเป็นเพียงภาพประกอบเท่านั้นเองที่ทำให้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเห็นชัดขึ้น enhance คำพูดของเราด้วยภาพมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาสไลด์ไปอ่านอย่างเดียวส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่อง จริงๆจริงๆนะครับถ้าจะเอาสไลด์เพราะว่ามันมีแต่รูปนะฮะนะครับ เราต้องระมัดระวังหลายเรื่องนะเวลาไปพูดเนี่ยว่าผู้ฟังอยากฟังอะไรไม่ใช่เราอยากพูดอะไรคือต้องดูกันผู้ฟังอยากฟังอะไรนะฮะแล้วก็เวลาถ้ามีการอ้างอิงถึงข้อมูลต่างๆต้องเป็นการอ้างอิงถึงแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ด้วยนะครับอันนี้คือการเตรียมเนื้อหา การเตรียมตัวล่ะคืออะไรนะฮะการเตรียมตัวก็คือนะฮะ สภาพร่างกายต้องพร้อมงานบรรยายใหญ่ๆนะฮะงานบรรยายใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ผมต้องซ้อมเยอะและนอนเยอะและออกกำลังกายเพราะว่ามันต้องมีพลังไปด้วยพลังนี่มันสำคัญจริงๆนะเวลาขึ้นมาอยู่บนเวทีอะบางคนพูดปุ๊บเนี่ยคนหยุดฟังทั้งฮอเลยบางคนพูดแล้วคนไม่ฟังเพราะว่ามันต่างกันเรื่องนอกจากเนื้อหาแล้วก็คือไอ้เรื่องพลังที่ส่งออกไปนี่แหละนะครับ สองคือขั้นตอนในระหว่างขึ้นบรรยายนะฮะ ทุกคนน่าจะรู้ว่า stage fright เนี่ย เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก นะฮะน่ากลัวมากและทุกคนเป็นผมก็เป็นนะฮะขึ้นแล้วแบบตกใจอ่ะแบบพูด บางทีลืมอ่ะ เวทีบางทีลืมพูดมันตื่นเต้นนะฮะคนเยอะนะฮะบางคนพูดมาเป็น10ปีละก็ยังมีอยู่นะฮะอย่างเช่นผมเองเนี่ยนะฮะก็ยังตื่นเต้นคือบางทีมันบอกไม่ได้เหมือนกันบางงานก็ไม่ตื่นเต้นบางงานอยู่ดีๆก็ตื่นเต้นขึ้นมาเฉยๆแบบนั้นคล้ายๆแบบเหมือนอยู่ดีๆก็แพนิคขึ้นมาแบบเนี้ยนะฮะ เพราะนั้นต้องเตรียมตัวเสมอว่าเรามีโอกาสที่จะตื่นเต้นได้นะครับแล้วตื่นเต้นทำยังไงเอาซ้อมมาดีแล้วอะไรแล้วเนี่ยพวกนี้มันจะช่วยลดการตื่นเต้นได้แต่ถ้ามันยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับซึ่ง ก็ อาจจะเป็นวิธีหนึ่งแล้วกันนะเป็นวิธีหนึ่งที่ work สำหรับผมนะฮะคือเวลาขึ้นไปบนเวทีเนี่ยผมจะมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างซึ่งส่วนใหญ่มันคือ clicker นี่แหละเนี่ยสมมติเป็น clicker อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าประโยชน์ของ clicker ที่ผมถืออยู่มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การเอาไปกดเปลี่ยนสไลด์แต่มันคือสิ่งที่ผมเอาไว้เหมือนกับรวบรวมสมาธินึกออกไหมเวลาคุณส่งพลังมาอยู่ที่ไอ้เนี่ยมันจะลดความตื่นเต้นลง นะฮะ มันจะลดความตื่นเต้นลง เพราะนั้น วิธีนี้ work อีกอันนึงคือหายใจลึกๆให้ช่วยจริงนะอันนี้แบบไม่ได้พูดเล่นเวลาหายใจลึกๆเนี่ยมันเหมือนแบบร่างกายเรามันจะสงบลงนะครับแล้วก็ มันจะทำให้เราเหมือนกับว่า หายตื่นเต้นได้ดีขึ้น นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือต้องฝึกโทนเสียงและ body language ให้ดีโทนเสียงและ body language เนี่ยนะครับคืออย่างนี้ อันนี้ต้องซ้อมแล้วคุณต้องอัดวิดีโอเพราะว่ามันอธิบายยากเวลาเราพูดเนี่ยตรงไหนเราจะเน้นคำมันต้องแบบโทนเสียงมันจะต้องถูกออกแบบมาให้ดีตรงไหนเราอยากให้เรื่องมันถูกเหมือนปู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 ตรงไหนเราอยากให้เรื่องมันถูกเน้นตรงไหนเราอยากให้เรื่องมัน drop ความสำคัญลงตรงไหนอยากจะให้เรื่องมันตื่นเต้นตรงไหนอยากให้เรื่องมันเศร้าเนี่ยพวกนี้เป็นเรื่องของโทนเสียงทั้งสิ้นนะครับส่วน body language ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะฮะคุณต้องโอนเวทีให้ได้คำว่าโอนเวทีในที่นี้ก็คือว่า คุณต้องรู้ว่าจะเดินไปตรงจุดไหนยืนอยู่ตรงนี้มองคนที่มุมนี้บ้างเดินมาตรงกลางมองตรงกลางบ้างมองไปทางขวามองคือให้ทั้งฮอลล์อ่ะนะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะการบรรยายในฮอลล์เนี่ยเขา รับรู้ถึงพลังที่เขาส่งไปถึงทุกคนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยตอนที่ผมมี acting coach ตอนที่ทำ super productive show เนี่ยผมได้ความรู้จากเรื่องนี้มาเยอะอันที่3คือขั้นตอนช่วงหลังการบรรยายนะครับแม้ว่าเราจะพูดเนื้อหาจบแล้วเนี่ยแต่ยังมีช่วงหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ Q&A นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวไปดีจริงๆเนี่ยเราต้องเตรียมตัวไปด้วยว่าเขาจะถามอะไรเรา นะฮะแล้วเขาจะถามอะไรเราถ้าเกิดว่าเวลาเขาถามอะไรเราปุ๊บเรามีสไลด์ตอบด้วยเนี่ยโหนี่คือดีมากเลยนะฮะ เวลาใครอยากฝึกเรื่องคำถามเนี่ยลองไปเอาเพื่อนสักคนมานั่งฟังก็มานั่งถามกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมถูกถามบ่อยๆคือว่าถ้าเราไม่รู้คำตอบควรจะพูดยังไงให้ดู professional และน่าเชื่อถือมากที่สุดนะฮะสำหรับผมเวลาไม่รู้ผมก็ตอบว่าไม่รู้ <laughs> จริงๆผมก็จะบอกแบบนี้แต่ว่า คือพยายามอย่าแถถ้าไม่รู้อย่าแถนะฮะผมก็จะบอกว่าไม่รู้แต่ผมจะบอกว่าโอเคไอ้เรื่องที่ท่านนี้ถามเนี่ยผมไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่ามัน relate กับเรื่องนี้แล้วมีบางอย่างที่ผมรู้ผมก็จะตอบ ในประเด็นนั้นไปนะฮะ อีกอันนึงที่สำคัญมากเลยคือเราต้องขอ feedback นะครับว่าเฮ้ยตอนที่เราพูดเวทีเนี่ยนะฮะแม้ว่าเราจะซ้อมมาดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ตอนขึ้นเวทีมันไม่เหมือนตอนซ้อมหรอกเชื่อผมเถอะนะฮะ ขอ feedback จริงๆนะครับจาก คนฟังก็ได้หรือว่าจริงๆขอ feedback จาก เพื่อนที่ไปนั่งฟังหรือว่าใครก็ได้เนี่ยว่า เราพูดเป็นยังไงบ้างเนื้อหาเป็นยังไงบ้างที่หนึ่งนะฮะเข้าใจยากเข้าใจง่ายยังไงบ้างนะครับสไลด์เยอะไปไหม น้อยไปไหมนะฮะความเร็วในการพูดเป็นยังไงบ้างโทนเสียงเป็นยังไงบ้างท่าเดินของเราเป็นยังไงบ้างบางคนเดินเยอะไปนะฮะ รวมถึงสังเกตภาพรวมของผู้ฟังว่ามีการตอบสนองเข้าใจกับสิ่งที่เราบรรยายหรือไม่นะครับการขอ feedback เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะมันเหมือนภาพกระจกสะท้อนว่าทักษะการพูดในที่สาธารณะของเราเป็นยังไงนะครับ นอกจากนี้เองเราก็สามารถ reflect ความรู้สึกของตัวเองได้ว่าสิ่งที่เราทำได้ดีคืออะไรสิ่งที่ควรปรับปรุงคืออะไรนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือถ้าเรามีไอเดียจากการพูดคุยกับคนอื่นหรือเจอคำถามที่น่าสนใจเราก็เก็บเอาข้อมูลนี้มาปรับคอนเทนต์ให้มันดีขึ้นได้นะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นวิทยากรคือคุณต้องหมั่นเติมความรู้ใน Database เพราะว่าของที่คุณรู้วันนี้ที่คุณอยู่ใน ที่คุณเตรียมมาพูดในวันนี้เนี่ยนะฮะอีก2เดือนมันก็อาจจะไม่จริงแล้วนะครับต้องไม่หยุดเรียนรู้นะฮะ ก็ต้องอ่านเยอะๆไม่มีวิธีอื่นอ่านหนังสืออ่าน journal อ่าน Wall Street Journal อ่าน Harvard Business Review อ่าน McKinsey อ่านนู่นอ่านนี่อ่านมันให้เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็ เอาเรื่องพวกนี้มา ผสม เรียกว่าเป็นฐานข้อมูลแล้วก็ดึงออกมาใช้นี่เป็นเทคนิคที่ผมใช้มา10ปีนะฮะผมบรรยายมาเนี่ยเป็น10ปีแล้วนะครับแล้วก็ทำคอร์สนู่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามผลงานแล้วก็โรงเรียนคอร์สต่างๆของ Mission ด้วยนะฮะในปีนี้ผมและทีมเนี่ยก็จะขยายการสอนแบบที่เราถนัดเนี่ยไปสู่การสร้าง community ให้คนที่รักในการเรียนรู้พัฒนา skill ตัวเองได้มาเก็บเกี่ยวความรู้และโฟกัสกับคอร์สเรียนแบบจริงจังมากขึ้นนะครับรวมถึงให้องค์กรที่สนใจอยากทำ corporate training นะครับล่าสุดเนี่ยผมก็ทำ corporate training ให้กับองค์กรขนาดใหญ่ๆของประเทศเนี่ยมาหลายองค์กรแล้วนะครับ เราก็อยากจะทำให้คนที่มีความต้องการเหล่านี้เนี่ยนะฮะหรือว่าติดต่อเรื่องงานบรรยายเนี่ยได้มีช่องทางติดตามและติดต่อได้ง่ายขึ้นนะครับและจะจัดเตรียมทั้งเนื้อหาสำหรับการเรียนรู้และคอร์สเพื่อพัฒนาการทำงานและการใช้ชีวิตเอาไว้วันนี้เราจึงเปิดเพจ Facebook Mission Academy ขึ้นมานะครับโดยสามารถไปกดเยี่ยมชมเพจและกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็รับข้อมูลดีๆด้วยนะครับได้ที่ facebook.com/missionacademyofficial นะฮะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับและผมเองก็กำลังจะเปิดสอนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับแนวคิดการทำงานและการใช้ชีวิตแบบ productive ที่ชื่อว่า AI for Everyday Productivity นะครับปลุกความ productive เพิ่มเวลาชีวิตด้วย AI ในเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ในเพจนี้ด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะฮะ แต่ว่าก็จะมีช่วงที่ให้ได้ถามตอบแบบจัดเต็มนะครับใครอยากเรียนรู้เทคนิคการใช้ AI ในชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวมาชวนคุยกันในนั้นได้เลยนะครับก็อย่าลืมไปกด ติดตามนะฮะเพจ Facebook Mission Academy กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast brought to you by
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไป หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @Mission to the Moon